จับได้แล้วครับดูหน้าจริงๆริไหมฮะวันนี้ทางเจ้าที่ตารวจชมบุรีครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะเห็นหน้านะครับหน้าตาดีด้วยนะเห็นไหมหน้าคงเข้มหน้าตาหล่อเลยนะคุณจิตดีหล่อเลยอ่ะคือผู้ชายคนนี้อายุ22ปีถูกจับกลุมได้เดี๋ยวนะฮะที่รับสารภาพว่าเป็นคนในคลิปที่กําลังตามหากันอยู่สําเร็จความใคร่ต่อหน้าผู้หญิงท่านหนึ่งและผู้หญิงเขาถ่ายรูปเอาไว้ถามว่าทาไมถึงทําอย่างนี้เล่าเจตพินิษสาเหตุเขาบอกว่าไปดูหนังโป๊มาแล้วก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะ บทชีวิตแม่มันจะนักหน้าฝ่ายังมีเมตตายังเลือวไวให้แค่ ลอยเวียนวนบนพาเหนื่อยล้าต้องลงสู่ดินสูญสิ้นมาดินเท่าไรความฝันก็ดูยิงไกลออกไปค่อยคว้ายิ่งไม่เจอไงละ่ะใจเธอยังจะสู้อีกครั้งไหมใจเธอยังจะพร้อมเริ่มต้นใหม จะมีเดีวแรงเท่าไรก็ตามต่างหุกลมคลุกคลาก่อนถึงฝันคงจะมีสักวันที่เป็นของเราแม้เท่าเลยพวกเขายังคมคว้างกันแม้ความฝันฉันยังอยู่ไกลสู้ต่อไปโซระยาโซรยาตอนนี้วิศว่ได้ไป ปักหมุดนะครับปักหมุดตำแหน่งนะครับของตัวเองนะครับหน้าต้นไม้มีขุมพิตรีโทนะครับรอปักหมุด GPS นะครับว่าตำแหน่งไหนตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นท่านหนุ่ม CRV นะครับอันนี้ <c oughs> อ่าบรรยายบรรยายไปอยู่ที่ไหนคุณจะไปบรรจุที่ไหนครับ <c oughs> คุณสรศักิ์ <c oughs> ก,กาอาชีพชุมพวงครับอ๋อการอาชีพชุมพวงอยู่ที่ไหนครับของประเทศไทยเอ่อเลยแคนดงไปครับเข้าเขตแคนดงบุรีลำต่อไปร้อยต่อโคราชกับบุรีรัมย์อ๋อก็อยู่ใกล้บ้านอยู่เนาะครับผมโอเคครับคุณมีทราบข้อมูลเบื้องต้นทางนั้นว่ายังไงบ้างอานนั้นแหละครับก็ทราบก่าวว่าออกจากตัวเมืองประมาณห้าโลครับก็น่าจะหาออกกินยากสักนิดหนึ่งนะครับบ้านโถบ้านพักก็ถือว่ามีนะครับก็ ระดับของกินก็ได้แต่หายากนะครับแต่สำหรับเรื่องการเงินแล้วนี่ก็ได้ข่าวว่าก็พอได้ทำอะไรอ๋อทางก็ยังดีนะครับใกล้บ้านพอดำเนินชีวิตได้ครับครับเดินทางวันไหนครับโปรแกรมยังไม่ทราบครับยังไม่ทราบเนาะ ไอ้ที่ยังจะพร้อมเริ่มต้นใหม่อยู่ไหม มาสักใดหรือจะสู้ใจคนอย่ากล,ลัวความพ่ายแพ้เพราะเธอไม่มีเวทมนต์แค่เพียงอย่าสับสนให้เอาชนะใจถ้าเธออยากสำเร็จเธอต้องกล้าที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ลองอีกสักครั้งพรุ่งนี้มันยังไม่สายหากดวงอาทิตย์ยัขึ้นตอนเช้าชันใด